สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการนะคะ ดิฉันนางสาววิภาวดี ตื้นชัยภูมินะคะ นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ โรงพยาบาลภักดีชุมพลนะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตนำเสนอเรื่องเล่านะคะ เรื่องครอบครัว Leprosy นะคะ กิ้งกิ้งเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะคะ ขณะที่ดิฉันกำลังเก็บตัวอย่างอาหารเพื่อที่จะตรวจสารปนเปื้อนอยู่ในตลาดสดแห่งหนึ่งนะคะ ดิฉันก็เลยรับโทรศัพท์ แล้วก็ได้ยินเสียงผู้สายผู้สายนะคะ ตอบกลับมาว่าพี่พี่ชื่อพี่สานะคะ อยู่โรงพยาบาลชัยภูมิ พี่รับผิดชอบงานเกี่ยวกับงานโรคเรื้อนนะคะ พี่โทรมารายงานว่าพบผู้ป่วยโรคเรื้อนอยู่อำเภอภักดีชุมพลนะคะ ในขณะนั้นดิฉันตกใจมากนะคะ และคิดในใจว่าพี่เขาโทรผิดหรือเปล่า เพราะว่าอำเภอภักดีชุมพลนะคะ ไม่มีผู้ป่วยโรคเรื้อนมาเป็นเวลา แปด ปีแล้วค่ะ ดิฉันก็เลยถามพี่เขากลับไปว่าคนไข้อยู่บ้านไหนคะ เพื่อให้เพื่อให้แน่ใจอีกครั้ง พี่สานะคะนามสมมติก็เลยบอกว่าบอกประวัติคนไข้แบบละเอียดนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลว่าให้ข้อมูลผู้ป่วยและญาติพี่น้องนะคะว่าเขาตกใจมาก และไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นโรคเรื้อนนะคะ โดยเฉพาะแม่ของผู้ป่วยไม่พอใจอย่างมากนะคะ พี่สาเลยแนะนำให้ดิฉันลงพื้นที่เพื่อให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยและญาตินะคะ รวมทั้งเพื่อนบ้านในชุมชนค่ะ หลังจากนั้นดิฉันก็เลยได้วางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็คิดในใจว่างานเข้าเราแล้ว และคิดหนักว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะพูดยังไงให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจนะคะ อีกทั้งญาติและญาติของผู้ป่วยก็ไม่พอใจกับการรักษาโรงพยาบาลภักดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากผู้ป่วยเคยมารักษาเรื่องผื่นที่โรงพยาบาลภักดีแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญ ดิฉันไม่เคยได้ทำงานคลินิกโรคเรื้อนมาก่อนเลยค่ะ ทั้งประสบการณ์ และอีกอย่างหนึ่งคืออำเภอภักดีชุมพลไม่มีคนไข้มานานมากแล้วนะคะ ดิฉันจึงได้กลับมาตั้งหลักใหม่นะคะ แล้วก็เล่าให้หัวหน้างานฟังและขอคำแนะนำวิธีการปรึกษาแก่ผู้ป่วยนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง จากนั้นก็ได้เตรียมลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะค้นหาผู้ป่วยโรคเรื้อนรายใหม่เชิงรุกนะคะ และเยี่ยมบ้านผู้ป่วยนะคะ โดยได้ประสานงานกับพี่อนามัยนะคะ ที่รับผิดชอบนะคะ นามสมมติก็คือพี่แม็กซ์นะคะ และนัดวันและเวลาเพื่อที่จะลงเยี่ยมบ้านให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยนะคะ จากนั้นนะคะ ได้ลงเยี่ยมบ้านไปแล้วก็ดูจากสภาพบ้านครอบครัวของผู้ป่วยนะคะ มีอาอาชีพรับซื้อของเก่า บ้านของผู้ป่วย จึงตั้งอยู่ข้างข้างร้านรับซื้อของเก่านะคะ รอบๆบ้านมีกล่องกระดาษ ขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้ว เศษเหล็ก ตะเกียงเก่าๆนะคะ แล้วก็เศษซากของเก่าที่ใช้ใช้แล้วแยกประเภทไว้นะคะ และยังไม่แยกกองอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ดิฉันจึงเข้าไปอย่างกล้าๆกลัวๆนะคะ แล้วก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มรูปสูง ผิวคล้ำนะคะ ใส่ใส่เสื้อแขนยาวสีดำ แล้วก็คู่กับกางเกงยีนนะคะ กำลังก้มๆเงยๆอยู่ ในใจก็เลยคิดว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ รูปร่างท้วม ใส่เสื้อลายดอกสีแดง ผ้าถุงสีน้ำตาลนะคะ มีสีหน้าวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ ดิฉันกับพี่อนามัยพี่แม็กนะคะ จึงเข้าไปแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็กล่าวทักทายด้วยความเป็นกันเองนะคะ สามถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็ค่อยเข้าเรื่อง จากการซักถามนะคะ อาการของผู้ป่วยได้ทราบว่าผู้ป่วยนะคะ ชื่อชื่อน้องเก่ง แม่ของน้องเก่งนะคะ ชื่อแม่สุนีนามสมมตินะคะ แม่สุนีก็เลยเล่าเล่าให้ฟังเรื่องราวนะคะ ร้องไห้ไปด้วยความเสียใจ กลัวว่าลูกจะเป็นอะไรไป แม่พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก เพราะว่าที่ผ่านมาน้องเก่ง ถือว่าเป็นหลักสำคัญของบ้านเลยทีเดียวนะคะ แม่สุนีก็เล่า คือก่อนหน้านี้น้องเก่งได้มาหาหมอที่โรงพยาบาลภักดีชุมพลตั้งแต่ปี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ ด้วยอาการตุ่มอักเสบ เป็นแผลที่หูทั้งสองข้างนะคะ น้องเก่งได้มาหาหมอ แล้วก็ได้มาหาหมอเรื่อยๆ จนถึงปี สองห้าห้าสี่ นะคะ อาการได้ดีขึ้น น้องเก่งก็เลยได้มาหาหมอแล้วขอใบส่งตัว เพื่อที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมินะคะ อีกครั้ง พอน้องเก่งได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมินะคะ ทางหมอโรงพยาบาลชัยภูมิก็บอกว่าน้องเก่งเป็นป่วยเป็นโรคเรื้อน อ่า ชนิดเชื้อมากต้องกินยาสองปี ในขณะนั้นก็คือว่าทำให้ญาติพี่น้องแล้วก็แม่ตกใจอย่างมากว่าลูกตัวเองเป็นได้อย่างไร แม่ก็มีคำหนึ่งที่แม่พูดว่า ลูกของดิฉันจะเป็นได้จังไดหนอแล้วก็ไม่เคยมีใครเป็นเลย แม่สุนีก็เลยพูดทั้งน้ำตานะคะ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ว่ากลัวชาวบ้านกลัวสังคมรังเกียจว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่น่าเกลียดรักษาไม่หายนะคะ จากนั้นนะคะ ดิฉันก็เลยเล่าพูดทั้งพูดทั้งเล่าว่าโรคเรื้อนมันเป็นยังไงอธิบายให้ฟังจนว่าแม่เข้าใจนะคะ แม่ก็มีทีท่าทีท่าทีที่อ่อนโยนนะคะ หลังจากนั้นพอน้องเก่งก็รักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมิอาการดีขึ้นหมอทางโรงพยาบาลชัยภูมิก็เลยได้ส่งกลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลภักดีนะคะ จากนั้นช่วงนั้นคือดิฉันแล้วก็พี่อนามัยก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมบ้านตรวจคัดกรองผู้สัมผัสโรคร่วมบ้านนะคะ ก็เจอแม่สุนีนะคะ มีวงด่างขาวที่แขนนะคะ ก็เลย คะยั้นคะยอให้แม่มาตรวจที่โรงพยาบาล แม่ก็เลย ตอนแรกแม่ก็คือแม่ไม่มาค่ะ สักหน่อยหนึ่งแม่ก็เลยมาตรวจที่โรงพยาบาล ก็พบว่าแม่สุนีก็เป็นโรคเรื้อนชนิดเชื้อน้อย ก็ได้รับการรักษานะคะ พอประมาณแม่แม่สุนีก็มารักษาที่โรงพยาบาลภักดีนะคะ มีวันหนึ่งค่ะ ก็คือว่าแม่แม่มารับยา แล้วพอก่อนกลับ กลับกลับไปได้สักพักพักประมาณสิบนาที แม่ก็เลยโทรมาบอก ดิฉันว่า คุณหมอแม่ฝากขนมกับน้ำไว้ข้างร้านสวัสดิการนะคะ แม่ไม่กล้าเอาไปให้ฝากคุณหมอไปเอาที่ร้านค้าสวัสดิการด้วย ทำให้ดิฉันรู้สึก เอ่อเป็นดีใจนะคะ แล้วก็ดีใจว่าผู้ป่วยก็มีความรู้สึกดีๆให้เรานะคะ ในวันหนึ่งนะคะ เอ่อได้ลงไปคัดกรองเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วก็แม่บอกว่ามีหลานชายวัยเก้าขวบนะคะ ที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันนะคะ มีมีวงด่างขาวที่ก้นนะคะ ของน้องสงสัยว่าจะเป็นโรคเรื้อน ก็เลยได้พามาตรวจที่โรงพยาบาล ก็เลยหมอก็ได้แอบว่าเป็นโรคเรื้อนชนิดเชื้อน้อยนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือทั้งสามคนก็สามารถรักษาให้หายจนขาดได้นะคะ แล้วก็ครอบครัวนี้ก็กลับมามีความสุขและยิ้มได้อีกครั้งนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ ก็พบว่าแพทย์และบุคลากรสาธารณสุขขาดประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในการดูแลรักษาโรคเรื้อนนะคะ และการให้กำลังใจการดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยเปรียบเสมือนญาติสำคัญที่สุด เพราะทำให้ผู้ป่วยสามารถยิ้มและหัวเราะได้อีกครั้งค่ะ ขอจบการนำเสนอเรื่องเล่าเพียงเท่านี้ค่ะ